หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ได้เจอหมายเลข 1199 ซ้ำๆเป็นประจำ มันคือข้อความที่จักรวาลหรือเทวดาประจำตัวสื่อสารผ่านตัวเลขมาถึงคุณ ซึ่งมีความหมายของเลข1และเลข9รวมกัน หมายเลข1เกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นใหม่ การกล้าก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซน การฟังเสียงหัวใจตัวเอง การเริ่มต้นใหม่ ในสิ่งที่ใจของคุณปรารถนา เลข1ปรากฏ2ครั้ง เป็นการเพิ่มพลังของหมายเลขให้มีพลังเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า ส่วนหมายเลข9ก็ปรากฏ2ตัวพร้อมกัน เป็นการเพิ่มพลังของเลข9ให้มีพลังเป็น2เท่าเช่นเดียวกัน หมายเลข9เกี่ยวข้องกับการทำงานที่สบายๆ การที่คุณเป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณ การเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น หมายเลข9บ่งบอกให้คุณรู้ว่า คุณสามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น และคุณก็ได้รับผลประโยชน์ ผลลัพธ์จากการที่คุณได้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วย เมื่อหมายเลข 1199 มารวมกันเป็นเลขชุด ปรากฏให้คุณได้เห็นซ้ำแล้วซ้ำอีก เป็นข้อความที่เทวดาอยากบอกคุณว่า ขณะนี้คุณได้มาถึงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งบางอย่าง และบางอย่างก็กำลังสิ้นสุดลง เทวดาอยากบอกให้คุณรู้ว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะทำตามเป้าหมายทางชีวิต ตามภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณ ฟังเสียงหัวใจตัวเอง เดินตามเสียงภายในของตัวคุณไป และคุณออกมาเป็นผู้นำเป็นแสงสว่าง เป็นไอเดีย เป็นกำลังใจให้ผู้คนได้สามารถก้าวเดินตามคุณไป สู่เป้าหมายในชีวิตของพวกเขา คุณสามารถที่จะทำงานที่เบาสบาย ออกแรงน้อยและได้ผลลัพธ์ที่มาก คุณทำงานที่เบาสบายได้ และได้ผลลัพธ์มากมายมหาศาล คุณสามารถร่ำรวยได้จากการทำสิ่งที่คุณรัก ทำสิ่งที่คุณทำแล้วรู้สึกมีความสุข เทวดาย้ำเตือนให้คุณมองโลกในแง่ดี และเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณปรารถนามันจะสำเร็จผลแน่นอน ขอให้คุณลงมือทำอย่างเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ นอกจากนี้คุณควรใส่ใจไปที่ความหมายของเลข2ด้วย เพราะ 1 บวก 1 บวก 9 บวก 9 มีค่าเท่ากับ 20 นำเลขโดด 2 บวก 0 มีค่าเท่ากับ 2 หมายเลข 2 เกี่ยวกับความเป็นคู่ การทูต ความรัก ความไว้วางใจ คุณสามารถฟังความหมายของเลข 2 เพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่ใต้คลิปนี้นะคะ